สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรวมพลัง 3 เครือข่ายพันธมิตรหลักจัดงาน Thailand Innovation Hub Demo Day เวทีระดับชาติที่เชื่อมโยงผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมจากทั่วประเทศสู่การลงทุนจริง และการจับคู่ธุรกิจเชิงพาณิชย์ ภายในโครงการได้สนับสนุนผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมรวม 61 ราย จาก 3 อุตสาหกรรมเป้าหมายได้แก่เกษตรและอาหาร การแพทย์และสุขภาพ และกลุ่มสมาร์ทอิเล็กทรอนิกส์ ปัญญาประดิษฐ์หุ่นยนต์ และ IoT ผ่าน 2 กิจกรรมหลักคือโปรแกรมบ่มเพาะธุรกิจและโปรแกรมเร่งขยายตลาดเพื่อเตรียมความพร้อมสู่การใช้งานจริงและการลงทุน ตลอดระยะเวลา 4 เดือนผู้ประกอบการได้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจน ทางการพัฒนาเทคโนโลยีโมเดลธุรกิจ และการขยายตลาดโดยมีแนวโน้มสร้างรายได้เติบโตเฉลี่ยมากกว่า20%ในงานนี้ยังได้คัดเลือกผู้ประกอบการศักยภาพโดดเด่น 39 ราย ขึ้นนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการจากภาครัฐ เอกชนและกองทุนร่วมลงทุนชั้นนำเพื่อเพิ่มโอกาสต่อยอดเชิงพาณิชย์ Thailand Innovation Hub จึงไม่ใช่เพียงโครงการพัฒนานวัตกรรม แต่เป็นกลไกสำคัญในการยกระดับผู้ประกอบการไทย สู่การแข่งขันและการลงทุนในระดับสากลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ได้ค่ะก็ Thailand Innovation Hub นะเป็นคอนเซปต์ที่เราทำขึ้นมาเพื่อต้องการยกระดับประเทศไทยให้เป็นชาตินวัตกรรม จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมี Sector Development ที่เราเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องก็คือเกษตรอาหาร เรื่อง Medical and Health แล้วก็เรื่องของ Industry Tech ซึ่ง 3 กลุ่มอุตสาหกรรมนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมของประเทศ 3 กลุ่มอุตสาหกรรมเรามีผู้ประกอบการนวัตกรรมด้านนี้จำนวนมาก เรามีพื้นที่ที่เรียกว่าย่านนวัตกรรมทางการแพทย์เช่น YMD สวนดอก Medical Innovation ที่เชียงใหม่ ขอนแก่น Medical Innovation ที่ทางภาคอีสานนะแล้วก็ในกรุงเทพที่มี YMD แล้วทางใต้ที่มีม.สงขลาฉะนั้นเรามองว่ากลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญในพื้นที่ของอุตสาหกรรมตัดกับลายพื้นที่ และมีพื้นที่เล่นในการทำ sandbox เรื่องนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นนะโครงการ Thailand Innovation Hub จึงเป็นการรวมเรื่องอุตสาหกรรมที่มีความโดดเด่นเพื่อยกระดับประเทศไทยให้เป็นชาตินวัตกรรม เมื่อเราเปิด call นะเรื่องของการทำโครงการนี้เนี่ยคนสมัครเข้ามาเยอะมากนะใน 3 กลุ่มอุตสาหกรรม คนที่ผ่านเข้ามาในกระบวนการที่เป็น incubation หรือว่าในเรื่องของการบ่มเพาะ accelerate เนี่ยก็ 61 บริษัท ทั้ง 61 บริษัทนี้ถือว่าเป็นตัวแทนความสำเร็จนะของประเทศไทยที่จะมีส่วนในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นชาตินวัตกรรม และมีส่วนสำคัญในการสร้างให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก ณ เวลานี้เราต้องยอมรับว่าการแข่งขันในเวทีโลกนั้นดุเดือดมากๆ ฉะนั้นนวัตกรรมนะคือทางออกและทำให้ไทยนั้นคือทางรอดค่ะ
โครงการ Thailand Innovation Hub ครั้งนี้ค่ะแตกต่างจากการส่งเสริมนวัตกรรมที่ผ่านมายังไงบ้าง
ได้ค่ะส่ง ถามว่ามันแตกต่างยังไงนะ โครงการนี้เนี่ย Thailand Innovation Hub เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะถ้าเราไม่มีผู้ประกอบการนวัตกรรม ถ้าเราไม่มี partner เราไม่มีพื้นที่ เราไม่มี sandbox เรื่องของนวัตกรรม ฉะนั้นโครงการนี้เป็นการต่อยอดจากปัจจัยพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้ว ฉะนั้นคราวนี้เป็นการแสดงถึงความสำเร็จนะว่าในโครงการต่างๆที่เราทำมากับ partner เครือข่ายพันธมิตรนั้น สามารถยกระดับให้ประเทศไทยเป็น Innovation Hub ได้อย่างแท้จริงค่ะ
ซึ่งเชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการที่มาพันธมิตรที่มาครั้งนี้ค่ะ จะสามารถต่อยอดหรือว่าร่วมมือกันได้อย่าง
ง่ายๆ วันนี้เราก็เห็นแล้วนะว่า Product Service บริการนวัตกรรมดีๆ ทั้ง 3 ด้านนั้น เป็นที่ต้องการแล้วก็บริษัทเอกชนขนาดใหญ่ก็สนใจ อย่างง่ายๆ White Tiger นะที่เป็นนมที่ทำจากตัวถั่วลายเสือเอง ก็จับมือกับโอคาชูเรียบร้อยแล้ว ในการยกระดับสินค้าในการพัฒนา เราก็จะเห็นนะเรื่องของการแพทย์เองนะก็บริษัทเรื่องของเตียงในการลดแผลกดทับ ทางกลุ่มของบริษัทนะเปาโลพญาไทก็มีความสนใจในการที่เอานี้เข้าไป ฉะนั้นจะเห็นนะว่านวัตกรรมดีๆในประเทศไทยเรามีเยอะมาก แต่บางครั้งนั้นเราอาจต้องเป็นทำให้เขาได้เจอกับตัวผู้ใช้งานแท้จริง ก็อยากจะบอกครับว่าผู้ประกอบการไทยว่าเรามีนวัตกรรมดีๆนะ อย่าได้ลังเลใจนะที่จะเข้าร่วมโครงการกับเรา แล้วโอกาสที่ท่านจะเจอกับ business matching ที่ดี รวมถึงการอุดหนุน การส่งเสริม หรือแม้กระทั่งทุนนวัตกรรม ก็จะเป็นโอกาสในการทำให้ท่านเติบโต สู่การเป็น growth stage แล้วก็เป็น global level ในอนาคตค่ะ